ครับ อันนี้เป็นพ่อปู่นะ ปู่ท่านอยู่ในถ้ำนะ อันนี้ถ้ำทองนะ ไม่ใช่ถ้ำธรรมดานะผู้ชมดูในฝาผนึกของถ้ำนี่เป็นทองทั้ง เป็นทอง เป็นทองแต่คำไม่คำผมไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าเป็นทองนะมองเห็นลักษณะ แล้วก็เนี่ยท่านเฝ้าสมบัติท่านเยอะมาก เห็นไหมเนี่ย นะ มี นี่ ขาดไม่ได้ นี่แหละของโปรดเลย